สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้วันอาทิตย์อีกแล้วนะคะ มีขายของเก่าหน้าบ้านเลยทุกคนนี่ เดี๋ยวแสบจะให้ดูนะคะ เปิดประตูออกมา นี่เลยค่ะ วันหยุดวันอาทิตย์ดีๆอากาศดีแบบนี้ มีตลาดหน้าบ้านเดินได้ทั้งวันนะคะ ช่วงนี้ยังเป็นอากาศดีหน้าร้อนของที่เบลเยียมอยู่นะคะ ก็จะมีตลาดแบบนี้ทุกวันอาทิตย์ เกือบจะทุกวันอาทิตย์นะคะ แต่ว่าจะอยู่คนละที่กันนะคะ เดี๋ยวพอหน้าหนาวก็ไม่ได้มีบรรยากาศแบบนี้แล้ว เดี๋ยวแซบจะพาเดินดูไปเรื่อยๆนะคะทุกคน คนเยอะเมื่อตอนเช้าแซบมาเดินแล้วรอบหนึ่งตอนเจ็ดโมงแปดโมงนะคะ ตอนนี้สิบโมงกว่าคนเริ่มออกมาเดินเยอะมากๆ โซนนี้ที่แซบอยู่จะอยู่ในเมืองนะคะ เมืองบรัสเซลเขต etterbeek นะคะ ขึ้นกับ commune etterbeek ของมือหนึ่งก็จะมีเป็นบางร้านนะคะ ค่าที่น่าจะประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ยูโรสำหรับร้านที่ขายของมือสอง แต่สำหรับร้านอาหาร หนึ่งร้อย ยูโรนะคะ เพราะว่า สองสาม ปีที่แล้วแซบเคยขายอาหารตรงหน้าบ้านเหมือนกัน ขายดีมากทุกคน แต่พักหลังๆไม่ค่อยได้ขายเพราะว่าไม่ไม่มีเวลาเตรียมของเลย นู่นทางด้านนู้นก็เยอะเหมือนกัน โบสถ์นี้สวยมาก อยู่ติดบ้าน บ้านแซบอยู่ติดโบสถ์แล้วก็ติดสวนสาธารณะนะคะ เหมาะสำหรับให้เด็ก เดินวิ่งเล่นเลย เมื่อก่อนลูกเล็กๆก็ พาแต่ลูกเข้าสวนสาธารณะทุกคน ตอนนี้ไม่ต้องพาแล้ว เพราะว่าเด็กๆโตหมดแล้ว อย่างวันนี้หาไม่เจอแล้ว ไปเดินเล่นกับเพื่อนและลูกสาว แล้วก็ลูกชายไปเตะบอลนะคะ วันนี้ เดี๋ยวใกล้กลับแล้ว นี่คนเยอะมาก เก็บบรรยากาศมาให้ดูนะคะ เพราะว่าที่เบลเยียมก็มีขายของมือสองเหมือนกันนะคะ บางทีเสื้อผ้านี่ดีๆทางนั้นส่วนมากจะเป็นแบบเสื้อผ้ายี่ห้อ ไม่ใช่ยี่ห้อดังๆ แต่ว่าก็เป็นพวกซาร่าอะไรเงี้ย รองเท้า อันนี้เป็นรองเท้าไนกี้ เดี๋ยวแซมจะลองถามว่ากี่บาท คนสภาพยังดีอยู่เลยอ่ะ เห็นไหม Excusez-moi, c'est combien là? This? เออสิบยูโรทุกคน เบอร์สี่สิบสองนะคะ เดี๋ยวดูก่อนว่าของจริงหรือของปลอม โอ้ยเหรอ น่าจะของปลอมอ่ะ ไม่มีแบรนด์อยู่ข้างในไม่มียี่ห้อ ไปดูกันต่อค่ะ นี่จะเป็นพวกเสื้อผ้า เดรสตัวนี้สวยมาก เสียดายรองเท้าคู่เมื่อกี้ ถ้าเป็นของแท้เอามาแล้วนะน่าสิบกิโลเอง แต่ดูแล้วไม่น่าจะใช่ทุกคน ไม่ใช่ของแท้ นี่ ใกล้หน้าหนาวแล้วทุกคน ถ้าใครชอบเป็นเสื้อสไตล์นี้ หน้าหนาวต้องใส่แบบอุ่นๆไว้ ต้องเลือกดีๆค่ะ ตาดีได้ตาร้ายเสียเสื้อผ้า ถ้าเราชอบคือใช้ได้หมดทุกคน ไม่ติดนะคะ ถ้าเป็นของมือสองอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าถ้าสภาพดีเราเอาไปซักมันก็ใส่ได้ทุกคน นี่ไม่จำเป็นต้องซื้อใหม่นะคะ โอ้แล้วไปทางด้านนู้น นี่ นี่ โอ้โห ตู้เย็น ตู้เย็นวางแบบนี้เลยทุกคน เพราะว่าร้านนี้จะเป็นร้านขายของมือสองนะคะ สภาพดี มีการันตีให้ถ้าใครซื้อ นี่ค่ะ เครื่องซักผ้า เครื่อง ร้านนี้ เมื่อก่อนชื่อร้านทอล์ก เดี๋ยวนี้เปลี่ยนเป็น Happy Talk นะคะ โต๊ะตู้เตียงโซฟามีเยอะมาก นู่นขายของมือสอง พาเดินชมเสร็จเรียบร้อย แซมจะไปทำภารกิจต่อนะคะ วันนี้วันหยุดแต่ว่า ต้องไปช่วยน้องสาวห่อปอเปี๊ยะนะคะ วันนี้เขาจัดวันเกิด ให้คนที่บ้านเขา เดี๋ยวไปห่อให้ สองสามร้อยชิ้นนะคะทุกคน แล้วกลับมาพบกันใหม่นะคะ ชีวิตวันหยุดของคนในต่างแดนก็มีแค่นี้นะคะทุกคน สวัสดีค่ะ